เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใจเย็นก่อน บางคนที่เข้ามาคลิปนี้ อย่าเพิ่งพิมพ์ด่ากูนะครับ ใจเย็นๆก่อน เดี๋ยวฟังก่อน และที่สำคัญนะ คลิปนี้สปอย 100%นะครับ ใครยังไม่ได้ดู Fantastic Four First Step กรุณาปิดคลิปนี้แล้วไปดูหนังให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่าการรีวิวต่อจากนี้นะครับ ผมจะถือว่าทุกคนที่กำลังดูอยู่นะตอนนี้ ดู Fantastic Four First Step มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาจริงนะ Fantastic Four First Step เนี่ย มันเป็นหนังที่ผมยอมรับว่าผมตอนแรกอะไม่ได้คาดหวังนะครับว่ามันจะต้องดีในแบบที่เราได้รับมาครับ เพราะว่าหนัง Marvel ยุคหลังๆเนี่ย ต้องยอมรับนิดนึงว่าหวังสูงอะแม่งจะผิดหวังเยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยผมก็เลยแบบ ก็ถ้ามีโอกาสไปดูก็คงไปดูมั้งหนัง Marvel นะครับมันจะตรงกันข้ามกับซูเปอร์แมนที่แบบเรารอกันมาหลายปี เราคาดหวังมาอย่างดีนะครับ แต่พากย์ไทยทำเหี้ยนะครับ โอเค เรื่องซูเปอร์แมนเราละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับ เพราะว่าคลิปนี้คือคลิปรีวิว Fantastic Four First Step เอาด้านเนื้อหาก่อนนะ ผมมองว่า Fantastic Four First Step อะคนที่ไม่เคยดู Marvel เลยอะก็สามารถเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้ได้ อันเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทาง Marvel เขาเริ่มปรับ เพราะว่าหนัง Marvel ยุคหลังๆเนี่ย มันจะมีปัญหาเนาะว่าแบบตามหนังเรื่องล่าสุดที่ออกมา มันไม่ได้ดูแค่แบบดูเรื่องเดียวแล้วรู้เรื่อง มันต้องดูซีรีส์เรื่องนี้เรื่องนี้ก่อน ต้องไปดูหนังเรื่องนั้นเรื่องนี้ก่อน เพื่อจะดูผลงานเรื่องล่าสุดแค่เรื่องเดียวนะครับ มันใช้เวลานานเกินไปนะครับ ในการจะทำความเข้าใจหนังเรื่องล่าสุดนะครับ เพราะงั้นคุณเควินไฟกีแกก็คิดวิธีแก้ปัญหาเนาะด้วยการแบบไหนๆเราทำ Fantastic Four แล้วเราก็ทำให้มันเป็นจักรวาลแยกไปเลย ไม่ต้องมาเชื่อมโยงนั่นนู่นนี่กับใคร คนที่ไม่เคยดู Fantastic Four คนที่ไม่เคยดู Marvel มาก่อน พอมาดู Fantastic Four First Step ก็เข้าใจได้ในทันที ไม่ต้องทำการบ้านอะไรให้เสียเวลานะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมว่าทางคุณเควินไฟกีพยายามปรับอยู่นะครับ แล้วผมมองว่ามัน work ในมุมผมนะ ผมมองว่ามัน work มัน work มาก เพราะว่าผมไปดูกับแม่มารอบหนึ่งแม่ผมเอาง่ายแม่ผมก็เป็นคนดูขาจรทั่วไปอ่ะไม่ได้ตามแฟน Marvel ไม่ได้เป็นแฟน Marvel อะไรคือดูหนังเพื่อความบันเทิงนะครับ แกดู Fantastic Four First Step อ่ะแกสนุกนะเว้ยแกแบบโอ้ว้าวไปกับหลายๆฉากนะครับ อ่ะโอเคกลับมาที่เนื้อหาก่อนตัวเนื้อเรื่อง Fantastic Four First Step นะครับคุณคงจะงงว่าเฮ้ย มันไม่ใช่หนังซุปเปอร์ฮีโร่ยังไงวะนี่มันก็ซุปเปอร์ฮีโร่ไม่ใช่วะมีพลังพิเศษด้วยไม่ใช่เหรอด็อกเตอร์ริชาร์ดมีพลังยืดหดยืดหดเหมือนลูฟี่จอห์นนี่สตอมมีพลังไฟ ซูสตอมมีพลัง barrier กับล่องหน เบนกริมก็ตัวเป็นหินแข็งแกร่ง ใช่มันในถ้ามองในมุมนั้นอ่ะมันก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่แหละแต่ภาพรวมของเรื่องอะครับเขาไม่ได้นำเสนอตัวเองเป็นฮีโร่ขนาดนั้นเขานำเสนอเนื้อเรื่องให้มันดูเหมือนเป็นการ มันอารมณ์เหมือนอารมณ์เหมือนเราดูหนังไซไฟ ผจญภัยผจญภัยในห้วงอวกาศเอาจริงนะหลังๆมาเวลอะทำอะไรเกี่ยวกับอวกาศอะผมไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่นะครับในมุมผมนะแต่เนื้อหาของ Fantastic Four First Step อะมันทำให้ผมรู้สึก ตื่นเต้นกับการที่ตัวละครแม่งนั่งยานอวกาศบินไป ดาวนั้นดาวนี้อีกครั้งมันให้อารมณ์เหมือน ผมว้าวกับการเดินทางอวกาศคือในแฟรนไชส์ของ Guardian of Galaxy นะครับอันนั้นคือว้าวมากนะครับว่าแบบโอ้บนอวกาศมันมีอะไรที่น่าสนุกน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยได้ว้าวอีกเลยนะครับคือหลังๆ Marvel ไม่ค่อยทำอะไรอวกาศนั่นแหละนะครับหรือแม้แต่ Guardian 3 Guardian 3 มันเน้นเจาะที่เล่าแรคคูนเป็นหลักตัวแรคคูนเป็นหลักก็เลยแบบ ไม่ได้โฟกัสที่การเดินทางในอวกาศสักเท่าไหร่ผมก็เลยรู้สึกเฉยๆแหละนะครับแต่เนี่ยคือหนัง Marvel ในรอบหลายหลายปีแล้วกันที่ทำให้ผมรู้สึกว้าวกับการที่ได้เห็นตัวละครเดินทางจาก จุดหนึ่งจากอวกาศจุดหนึ่งไปยังอวกาศอีกจุดหนึ่งเราได้ว้าวเวลาเห็นตัวละครแม่งออกไปนอกโลกอีกครั้งอะไรเงี้ยมันให้ความรู้สึกแบบนั้นกับผมอีกครั้งหนึ่งอ่ะนี่คือ ความรู้สึกที่ผมได้มามันรู้สึกแบบตื้นตันนะครับคือตื้นตันตื่นเต้นมีความสุขมากบันเทิงมากในการดู Fantastic Four นะครับแล้วก็ด้านกลับมาที่เนื้อเรื่องอีกรอบนึงเนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอะไร ตัว Fantastic Four ต้องหาทางรับมือกับ Galactus เป็นหลักเท่านั้นเองเนื้อเรื่องไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยไม่ได้สลับซ่อนเงื่อนอะไรเนื้อเรื่องก็มีแค่นั้นหลักๆนะครับประเด็นรองก็จะเป็นเรื่องของ ความสัมพันธ์ตัวละคร ระหว่างรีดริชาร์ดกับซูสตอมที่ รีดริชาร์ดแกอัจฉริยะแกเป็นอัจฉริยะขี้กังวลเพราะฉะนั้นแกก็จะคำนวณนั่นคำนวณนี่มีลูกแล้วกูก็ต้องมานั่งคำนวณว่าแบบลูกกู DNA จะกลายพันธุ์เพราะรังสีคอสมิกไหมก็ไม่รู้ก็ต้องเครียดก็เป็นกังวลนั่นนู่นนี่ซูสตอมก็ ก็เป็นก็ไม่ต้องบอกว่าก็พยายามให้กำลังใจไม่ได้เป็นกังวลนะคือให้กำลังใจว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะครับแล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ตัวละครนะครับผมมองว่าเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครอ่ะ ผมชอบจอนนี่กับเบนกริมสุดนะครับแม่งไอ้คู่เนี้ยมันจะ มีความเป็นแบบความกัดกันอยู่ คือFantastic Four เวอร์ชัน2005 ที่พี่คริสอีแวนเล่นเป็นจอห์นนี่สตอมอ่ะกับเบนกริมเวอร์ชันนั้นอ่ะ อันนั้นก็ดีอันนั้นก็ฮาดีอันนั้นแต่จอห์นนี่สตอมแม่งปากหมาสัตว์เลยเวอร์ชันนั้นนะครับจอห์นนี่สตอมเวอร์ชันนี้มันจะออกแนวแบบเหมือนเป็นคนคลั่งรักนิดนึงเนาะเพราะว่าแกเจอ Silver Surfer นะครับที่เป็นผู้หญิงด้วยแล้วก็แบบโอ้โหเป็นลงทุนนะแกลงทุนเรียนภาษาเขาเลยนะเว้ย แบบเพื่อจะพูดกับเขานั่นนู่นนี่นะครับก็ไม่รู้สิแบบไม่รักก็ให้มันรู้ไปสิทำขนาดนี้แล้วนะครับแล้วก็ เรื่องความสัมพันธ์ของเบนกริมตัวเบนกริมเองก็ ในภาคนี้เขาจะให้ feel เหมือนเบนกริมดูเป็นแบบ ดูเป็นเหมือนพี่ชายคนโตของบ้านอ่ะมันจะให้ feel นั้นแกจะแบบ เบนแบบแค่มองไอฉากเริ่มที่แบบเบนมองซูกับรีดแป๊บเดียวดูออกเลยว่าซูท้องอะไรเงี้ยแล้วรีดแม่งก็เป็นกังวลนั่นนู่นนี่อะไรเงี้ย แม่งดูออกเลยเขาจะให้ feel เหมือนเป็นพี่ชายคนโตของบ้านคอยดูแลน้องๆนั่นนู่นนี่อะไรประมาณนี้คอยแบบเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้รีดิชาร์ดอะไรเงี้ยไม่ให้รีดิชาร์ดแม่ง คิดมากกังวลเกินไป นะครับนี่คือความสัมพันธ์ที่ผมชอบนะครับในแต่ถามว่าเคมีระหว่างคู่เนี้ยแม่งฮาตรงแบบมันจะมีความแบบจอนนี่มันจะแซวมันได้แล้วมันได้เวลาอะไรแล้วเบนอะไรเงี้ยไอ้มุกเนี้ยแม่งจะแซวทั้งเรื่องเลยนะครับแล้วอีตอนสุดท้ายแม่งพีคมากกูฮาลั่นโรงเลยกูแบบเพราะว่าในเรื่องอะประโยคเด็ดของเบนกริมอะก็คืออะทุกคนรู้กันก็คือ it's Clobbering time ก็คือได้เวลาหินกลิ้งนะครับแล้วทั้งเรื่องอะจอห์นนี่สตอมแม่งชอบแซวแบบเฮ้ยเบนมันได้เวลาอะไรแล้ว ไอ้เบนก็แบบไม่จอห์นนี่มันเนี่ยเดี๋ยวผมพากให้ดูเลยไอ้เหี้ยแม่งฮาไอ้ซีนสุดท้ายอะแม่งฮาจริงแบบมันได้เวลาอะไรแล้วเบน ไม่จอห์นนี่มันได้เวลาอะไรแล้วเบน ไม่จอห์นนี่พูดสิไม่พูดสิไม่พูดสิ มันได้เวลาฮีโร่แล้วเว้ยจอห์นนี่
เรื่องราวมันเริ่มมาตอนที่พบกับหนึ่งเอเลี่ยนประหลาดมันก็ให้เขาเรี่ยวแรงลึกลับเปลี่ยนแปลงเสียจนเกินคาดกลับทรงพลังอย่างมากมายไม่ใช่เด็กน้อยที่ขี้ขลาดดังเดิมเคย
เนี่ยคือเคมีตัวละครที่ผมแม่งโคตรชอบเลยเหี้ยแล้วผมแม่งแบบไม่ได้เห็นเหี้ยอะไรแบบนี้ในหนัง Marvel นานแล้วนะครับ เห็นล่าสุดก็ คู่ของแซมบัคนะครับ คือคู่แซมวิลสันกับบักกี้บาร์นที่มันจะมีความแบบกัดกัดกันนะ แต่แม่งก็ก็รักกันดีอะไรเงี้ยชอบความแบบจะชอบแบบแซวกันไปแซวกันมาอะไรเงี้ยของเคมีแบบเนี้ยผมชอบนะครับ นี่คือ ส่วนที่ผมชอบนะครับ แล้วก็เรื่องต่อมาคงจะเป็น CG นะครับ หลายคนบ่นว่าCG บางส่วนลอยนะครับ ก็เห็นได้ชัดจะเป็น CG ของเด็กน้อยนะครับแฟรงคลินริชาร์ดจำได้เลยว่าผมไม่รู้ว่าซีนไหนมันลอยเว้ย แต่ผมรู้สึกว่าทุกซีนที่แฟรงคลินริชาร์ดแม่งอยู่ในสถานที่ที่มันแบบมันไม่ใช่โลกปกติไม่ได้อยู่ในมือของนักแสดงที่อุ้มเองอะนะไม่ได้ตัวไม่ได้แบบซูสตอมอุ้มพาไปนั่นไปนี่อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่า พอซูสตอมไม่ได้อุ้มลูกอะไรเงี้ยแล้วเขาโฟกัส ตัวแฟรงคลินริชาร์ดอะบางทีมันจะลอยอย่างซีนเด่นๆเลยก็ คลอดลูกไอซีนที่แฟรงคลินริชาร์ดเพิ่งคลอดใหม่ๆอ่ะผมยอมรับว่า CG มันลอยมากนะครับลอยเลยนะครับ แล้วก็ CG ช่วงท้ายแฟรงคลินอ่ะช่วงท้ายเลยที่โดนกาแล็กตัส เหมือนจะเอาตัวไปแล้ว แล้วตัวแฟรงคลินริชาร์ดจะลอยจะเหมือนแบบลอยอยู่ในอากาศนะไม่ใช่ CG มันลอยนะ ผมพูดลอยอันแรกอ่ะมันคือเหมือนลอยอยู่ในอากาศนะครับ แต่ว่า CG ก็ ผมมองว่ามันลอยนะไอ CG ตรงเนี้ยมันลอยนะแต่มันดูดีกว่าไอซีนตอนที่เพิ่งคลอดออกมาใหม่ๆอ่ะผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับแล้วก็ CG ส่วนอื่นๆนะครับยอมรับว่า ดูดีนะครับ CG อย่างเห็นได้ชัดตรงซีนที่ CG ดูดีคือซีนของ Silver Surfer อันนี้ดูดีมากนะครับแล้วก็ของ Galactus CG Galactus ผมเฉยๆมากนะครับมันอยู่ในมาตรฐานที่เรารู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้ลอยเกินมันก็แต่มันก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นผมในมุมผมนะแต่โดยรวมออกมาดูดีไหมดูดีนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ Fantastic Four First Step นะครับใครคิดเห็นยังไงก็ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับใครไปดูมาแล้วชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหนมาแชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับแล้วก็สำหรับแฟนๆ MYMT HERO นะครับอันนี้ก็บอกว่าขออภัยที่หายไปนานจริงๆนะครับโพสล่าสุดกูก็บอกอยู่ว่าติด House Flipper นะครับติด House Flipper ไอ้เหี้ยมันนั่งแต่งบ้านอยู่โคตรโคตรเพลินเลยนะครับแล้วก็นั่งเล่นแบบเนี่ยผมเล่นเกมแบบ House Flipper City Skyline แม่งเล่นอยู่2เกมอะวนๆเวียนๆกันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งติดแต่ติดเว้ยบางคนแม่งคิดว่ากูไปติด Roblox ไอ้การ map Garden อะไรนั่นไม่ใช่แล้วกูติด House Flipper ติดแต่งบ้านอ่ะผมรู้สึกว่ามันชิลมากเลยนะครับแล้วก็ผม มันเอาจริงที่บ้านผมมีปัญหานิดหน่อยด้วยแหละ ก็เลยแบบรู้สึกว่ากูต้องใช้เวลาฮิวใจนิดนึงนะครับ ก็เลยไปนั่งเล่น House Flipper นั่งเล่น City Skyline อะไรเงี้ย แต่ City Skyline ที่ชวนกูปวดหัวมากเลยนะครับนั่ง House Flipper แม่งฟินสุดนะครับ โอเค ก็ขออภัยที่ทำให้เสียเวลานะครับ จะบอกว่า MYMT HERO กลับมาเต็มตัวแล้วนะครับ รอบนี้นะครับ จริงๆ ต่อจาก Fantastic Four First Step ผมมีแผนว่าจะรีวิว Superman นะครับ แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าผมจะรีวิวดีไหม เพราะว่า อะไรที่ผมพูดอ่ะ ผมว่าทุกคนก็คงจะคิดเหมือนกันแล้วหลาย ๆ ช่องก็คงจะพูดเหมือนกันไปหมดแล้วอ่ะนะครับ ผมก็เลยลังเลอยู่ว่าเออจะรีวิวดีไหมว่าซูเปอร์แมนเนี่ยนะครับ แต่ผมวางแผนไว้แล้วนะ วางแผนไว้นานแล้วว่าจะทำรีวิวนะครับ แต่ว่ากระแสช่วงนี้ก็เบาๆแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมทำรีวิวแล้วกัน เออทำสุดท้ายเหมือนจะไม่ทำก็ทำจนได้ว่ากูไอ้เหี้ยเอ้ยอะทำนะครับ แล้วก็น้องที่ขอ Cardcaptor Sakura อันนี้ขออภัยในคลิปนี้เลยจริงๆ อยากจะบอกน้องว่าพี่พยายามแล้วนะครับ คือผมเคยบอกไว้ตอนรีวิวน่าจะนาโนฮะมั้งจำไม่ได้อะว่าแบบ ผมน่าจะไม่ผิดก็คือรีวิวนาโนฮะภาคแรกอะว่าแบบผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบดูอนิเมะซีรีส์ยาวสักเท่าไหร่อะคือถ้ามากกว่า 13 ตอนเนี่ยกูก็ไม่ค่อยอยากดูแล้วนะครับ พิธีเคียวกูไม่ค่อยดูนะครับ มีอนิเมะเรื่องยาวเพียงเรื่องเดียวที่กูดูจบก็คือแวนการ์ดนะครับ Cardfight Vanguard อะภาคแรกนะ ภาคของเซนโดไอจิไม่ใช่ภาคใหม่นะ นั่นแหละ ก็ซีรีส์ยาวผมก็เลยมองว่า แต่น้องเขาขอมาแล้วอะ คือ จะไม่ทำก็ กระไรอยู่นะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าเอางี้ผมเลยเดี๋ยวผมจะไปดู Cardcaptor Sakura The Movie แล้วกันนะครับ เพราะว่า Cardcaptor Sakura ก็มี The Movie เยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวผมไปจิ้มจิ้มมาสักเรื่องหนึ่งเอาที่สนใจนะครับ แล้วก็มาทำเป็นคลิปรีวิวแทนก็แล้วกันนะครับ ก็ขออภัยทุกคนที่ทำเสียเวลานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง MYMT HERO นะครับ MYMT HERO กลับมาแล้ว กลับมาจริง ๆ แล้วแหละนะครับ ไม่หายไปแล้วนะครับ รอบนี้นะฮะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ